มิติใหม่ของวงการเบรกไม่อยู่ อ้อยกระท้อน นักร้องสาวคนแรกที่จะมาเติมความแรงแบบเบรกไม่อยู่ โยกขวา โยกซ้าย ส่ายสะโพกกันสักนิดกับเพลงสนุกๆของราชินีลูกทุ่งชื่อดัง
เรริงเรไร
จำชื่อเธอไว้ให้ดี อ้อยกระท้อนกับเบรกไม่อยู่หนึ่งอย่ารั้งความมันให้สะดุดเพราะมันเบรกไม่อยู่
ที่คอควาย
เริ่มแรงแล้ววันนี้โดย PGM กับกำลังแรงจากน้ำยาล้างหัวเทปและเทปเปล่า PGM
กี่สี ที่ซ้ำกี่พิษที่ยำคราวรักจำลาผ่า
หลากสีหลั่งรินเป็นจิตรกรรมบนผืนใจ สีขาวพราวพันยังแอบเร้นใต้ใจ ความรักสีขาวฉันทนากิติยพันธ์ PGM เร็วๆนี้
จิตสำนึก ลึกๆยืนยันสีขาวพระพัน แอบเร้นใต้ใจ
ร้อนย่างกลายเข้ามาโอ้การดาเจ้าเป็นฉันใด
ค่ำคืนฉันฟังเสียงคลื่นลมคลาย
PGM ขอเชิญท่านมารับลมร้อนกับบทเพลงหวานจากหยาดนภาลัยในเพลงดังอมตะหยาดนภาลัยชุดที่ 23 ร้อนนี้มาสัมผัสรับมนต์เสน่ห์แห่งเกลียวคลื่นสายลมและแสงแดดด้วยกัน ย้ำของแท้ต้องมีลายเซ็นหยาดนภาลัยและ PGM จัดจำหน่าย
ค้นหาความรักไปทั่วแนวทุ่ง มุ่งบอกชนบทว่าอยากพบสาวนา
ตื่นเถิดสามใบดวงใจของพี่รุ่งสางสว่างแล้วนี่
ถามหาความรักลั่นแนวป่านำเอามาลามาคล้องขุนเขา ให้เป็นวิมานรักทุ่งนาป่าเขา
เสียงลือเช้าว่าเจ้าเป็นดาวประ
เทปชุดทุ่งนาป่าเขาโดยสนธิสมมาตรทุกแผงวันนี้ PGM
ใคร
ยุ้ยแน่ใจว่าชื่อของพุ่มพวงดวงจันทร์คงจะอยู่ในใจของคุณนะคะ ยุ้ยขอรำลึกพุ่มพวงค่ะ ยุ้ยจริยาปีดากูลค่ะ
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวยจะแบ่งเงินที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวย
รับรองค่ะว่าสนุกจริงๆเขาเรียกว่าเบรกไม่อยู่ค่ะ พบกับยุ้ยทุกแผงเทปวันนี้นะคะโดย PGM ค่ะ
กับแรงอธิษฐานที่กรีดลึกเข้าไปในความรู้สึก จากน้ำเสียงที่บาดลึกเข้าไปในอารมณ์ บุษบาเสียงเทียนมนต์เสน่ห์จากดุจเดือนดาราที่จะมาสะกดอารมณ์ของคุณให้ล่องลอยแล้ววันนี้ร่วมส่งเสริมความเป็นไทยไปกับ PGM และเทปเปล่าน้ำยาล้างโคเทป PGM
บุญยิ่งแล้วได้แอวเมืองเหนือเมืองที่งามเหลื
หยาดนภาลัยขอเชิญท่านแอวเมืองเหนือถิ่นไทยงามดอกไม้บานสะพรั่ง
อเมื่อไปได้ เหมือนสักเต้าใดอายตึงบ่ลืม
เพลงดังอมตะหยาดนภาลัยชุดที่
เคยฮักดุด
22 แอวเมืองเหนือ
ลืมน้อง
ทุกแผงเทปวันนี้โดย PGM ของแท้โปรดสังเกตลายเซ็นหยาดนภาลัยและ PGM
วันนี้ศิลปินเหล่านี้พร้อมแล้วที่จะถ่ายทอดความงดงามของบทเพลงหวานเมื่อวันวานให้คุณได้หวนรำลึกกันอีกครั้ง
แสงจันทร์นวลผ่อง
วันวานหมายเลขหนึ่งธนงศักดิ์ภักดีเทวาจินตนาสุขสถิตทิพวรรณปิ่นพิบาลกับ10บทเพลงหวาน
ดอกนี้หอมยวนฤดี
วันวานหมายเลขสองวินัยพันธุรักษ์กับ10บทเพลงจากภาพยนตร์ในอดีต
นราตรีหนึ่งซึ่งยังฝังใจ เชียงราย
วันวานหมายเลขสามทิพวรรณปิ่นพิบาลกับ10บทเพลงแห่งความทรงจำ
เจ้าพี่เอ๋ย
วันวานหมายเลขสี่สุวิทัศนาสว่างกุลโรเบโตเมงนักร้องยอดเยี่ยมสยามกลการสานฝันความงดงามของบทเพลงหวานเมื่อวันวานวันนี้ทุกแผงเทปโดย PGM
ใจ พี่
เตรียมขยับเส้นขยับสายของคุณ แล้วมาฉลองกันให้สุดๆกับดีกรีความแรงที่เข้มข้นจนต้องนำมาผสมใหม่จากยอดรักสลักใจ ฉลองหน้าร้อนให้สะใจโดยไม่หยุดให้สะดุดอารมณ์กับเบรกไม่อยู่ห้า
ประเพณีไทย
เร่งความแรงแบบไม่ต้องติดเบรกกับเบรกไม่อยู่หก
เราชาวนาอยู่กับควาย
อย่ารั้งความมันให้สะดุดเพราะมันเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่5และเบรกไม่อยู่6จากยอดรักสลักใจเริ่มแรงแล้ววันนี้โดย PGM กับกำลังแรงจากน้ำยาล้างหัวเทปและเทปเปล่า PGM
เราชาว
ล่องโขงลอยเรือเมื่อคืนวันเพ็ญ
จากวันวานสารมาจนถึงวันนี้
นวลเจ้า
บทกำนัน20ชุดแห่งความไพเราะจากบทเพลงดังอมตะหยาดนภาลัยตัวจริงเสียงจริง
ออดอ้อนหากบ่หอนเพื่อนงาม ข้ามวี
ของแท้ต้องมีลายเซ็นหยาดนภาลัย PGM จัดจำหน่าย
สุดแสน